ดูคอนเทนต์ออนไลน์เกี่ยวกับการที่เกาหลีใต้จะส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปในกัมพูชาครับ ไอ้เราก็สงสัยละการส่งหน่วยรบพิเศษมันก็คือหน่วยกำลังทหาร ไม่มีประเทศไหนยอมให้ทหารประเทศอื่นเข้าประเทศตัวเองหรอกครับ ก็เลยไปดูข้อมูล เขาใช้คำว่าเจ้าที่พิเศษครับ ก็คือไม่ใช่กองกำลังติดอาวุธ แต่เป็นกระทรวงการต่างประเทศครับนำโดยคิมจีนารัฐมนตรีช่วย และปาร์คซองจูเจ้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หน่วยข่าวกรองครับ เพื่อไปหาข้อมูล เก็บหลักฐาน ใช้ชี้แจงกับกัมพูชาเพื่อให้เร่งแก้ไขครับ นั่นครับคือวิธีการขั้นแรก แต่ถ้ายังเพิกเฉยอีกก็จะมีวิธีการต่อไปกดดัน ส่วนจะถึงขั้นยกทหารไปนั้นไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ก็ <laughs> ต้องรอดูต่อไปครับ แต่ข่าวตอนนี้คือส่งเจ้าที่พิเศษครับ ไม่ใช่หน่วยรบพิเศษ ประโคมข่าวเรื่อยเปื่อย ไม่รับผิดชอบเลย เอามัน พวกคอนเทนต์ทั้งหลาย